ขอเชิญทุกท่านพบกับสองพิธีกรสาวที่สวยรวยเสน่ห์และมากด้วยความสามารถใบเตยเทวินีบุญมีตระกูล พิธีกรฝีปากกล้าที่พกพากับความฮา และใบบัวปิยฉัตรพรหมงามพิธีกรหุ่นดีมีดีกรีธิดาช้าง
สมควรแล้วมั้ง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านคณะกรรมการนะคะ ประธานในพิธีนะคะ แล้วก็ต้องสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกท่านเข้าสู่ค่ำคืนของบรรยากาศของการประกวดนะคะค่ำคืนแห่งดวงดาวหนุ่มสาวชาวไอยรา
ใช่ค่ะ
ประจำปีการศึกษา 2557 ด้วยค่ะ
ค่ะและเราสองคนนะคะได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ
แต่รู้สึกว่าข้างๆดิฉันจะไม่ใช่พิธีกรนะคะ สุกรนะคะ
ค่ะและข้างดิฉันก็ไม่ใช่พิธีกรเช่นกันก็คือฆาตกรนั่นเอง
สวัสดีค่ะดิฉันนะคะใบเตยเทวินีบุญมีตระกูลนะคะ นักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ FC เอาสิมีหรือเปล่าก็ไม่รู้
โอ้ย พอแล้วค่ะและดิฉันนะคะใบบัวปิยฉัตรพรหมงามค่ะนักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ชั้นปีที่ 4 คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ค่ะ
ในรอบแรกก็จะเป็นรอบของการเปิดตัวนะคะ ดาวเดือนนะคะ
ช่วงนี้ก็สามารถมอบมาลัยได้นะ
เลยว่า Popular Vote ของเรามีการเปิดโหวต2รอบนะคะ
สองรอบแค่นั้นนะไม่ใช่รอนะ
2รอบนะคะนี่รอบแรกนะคะค่ะซุ่มซ้อมทำพวงมาลัยมาตั้ง1วัน1คืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวนะคะ
ซุ่มซ้อมทำพวงมาลัย
ซุ่มซ้อม
ซุ่มซ้อมในบังเกอร์ด้วย เดี๋ยวระเบิดลงต้องซุ่มซ้อมในบังเกอร์ในการทำพวงมาลัยนะ
เรียกอะไรคะ
คางคกอ่ะ
ทิงครัว
อุ๊ยอะไรอย่างนั้นน่ะ
ติงกัวหาง ก็ต้องแบบออกเสียงสำเนียงตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนก็ต้องแบบมีภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ
ลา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